กราบสวัสดีด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาอีกแล้วค่ะ มาดามมาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังอีกคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องป้องปายก็เอาดอกไม้นั่นแหละพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะ ดอกโบตั๋นนะคะ พี่น้องจ้านะคะคลิปก่อนมาดามบ่แน่ใจนะคะบัดนี้มาดามเข้าไปถาม Google เบิ่งนะคะ พี่น้องจ้านะคะก็ไปถาม Google เบิ่ง Google เลยบอกว่าเป็นดอกโบตั๋นนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Peony นะคะ Peony นะคะแล้วแต่บางเที่ยก็สิเป็น NIE แล้วแต่นะคะ แต่ชื่อฝรั่งเขาสิเอิ้นว่า Peony นะคะ พี่น้องจ้าดอกไม้จักรพรรดิจีนนะคะ พี่น้องป้องปายจ้าดอกโบตั๋นค่ะพี่น้องจ้าเนาะนี่พี่น้องจ้าเพิ่นละบานแล้วค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้บานแล้วค่ะ พี่น้องจ้าบานแล้วนะคะ บานแล้วแก้วตานะคะโอ้ยเสียงนกมาฮ้องอีกแล้วคันมาดามบอกยังได้นกบอกสวนรถค่ะพี่น้องจ้านะคะ นี่ลมนะคะ พี่น้องมื้อนี้ลมลมลมนะคะเนาะ โอ้ยพี่น้อง นี่ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเห็นอีกคือเก่านั่นแหละค่ะเห็นดอกตูมมาแล้วก็เห็นดอกบานมานำโลดเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิได้แบบสะตาสะใจไปพี่น้องจ้าแล้วก็สิได้สวยไปนำกันพี่น้องตะลึงในความงามของเพิ่นนะคะ สมชื่อที่เป็นนะคะ ดอกไม้แห่งจักรพรรดิจีนนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะเนาะในตำนานนะคะ หรือว่าปัจจุบันนี้ก็ตามแต่นะคะพี่น้องจ้าเข้าไปถามไปเบิ่งใน Google เบิ่งอีกเทื่อนึงก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อแต่มื้อนี้มาดามขอเอาดอกมันมาให้พี่ให้น้องได้ชื่นชมได้ดมได้หอมได้เบิ่งไปนำกันก่อนพี่น้องจ๋านะคะเนาะ นะคะดอกโบตั๋นนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Peony นะจ๊ะ นี่ นะคะ คันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะจ๊ะพี่น้อง บานพี่น้องจ้านี่แหละค่ะกีบเพิ่นเริ่มออกมาแล้วเห็นบ่มาดามบอกแล้วว่าดอกบ่น้อยเด้พี่น้อง ดอกไม่น้อยนะคะเพิ่นสิมีหลากหลายสีพร้อมเด้อ รู้สึกว่าของมาดามสิมีหลายต้นอยู่เด้นี่เบิ่งทรงคันมาดอกอันนี้เป็นดอกโบตั๋นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ นี่เบิ่ง นะคะ อีกสองดอกหนึ่งยังไม่ทันบานนะจ๊ะอีกสองดอกที่ว่าดูๆที่ว่าเฮาเบิ่งไปงวดก่อนกับท่านบานดอกพี่น้องจ้านะคะ ยังตูมอยู่แต่มื้อนี้มาดามขอเอาดอกบานมาให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้ชมกีบไปนำกันนะคะ ชมกีบชมเกสรไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ โบตั๋นดูเต็มเต็มตาเลยนะจ๊ะ พูดนะ เกสรด้านในนะ เกสรด้านในก็ คือเม็ดบักเขียแล้วก็มีอัน อิหยังแดงๆอยู่ตรงนั้นนะคะพี่น้องจ๋านะคะเนาะ ลมนะคะวันนี้นะ นี่นะคะ กีบดอกสวยงามจ้ะ เบิ่งได้บ่เบียดอกไม้นี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกมาใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นไหมคะ บานแล้วพี่น้อง นี่ยังบ่เต็มที่นะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นสาวสะพรั่งนะคะพี่น้องนะ สาวสะพรั่งแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นสาวสะพรั่งบานแล้วนะคะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม นะ นี่ ได้อยากฮู้ข้อมูลนะคะ อิหยังเพิ่มเติมค่ะ เข้าไปถามกูได้เลยนะคะ Google นะคะ เข้าไปถามเบิ่งนะคะ กดเข้าไปที่ดอกโบตั๋นหรือว่าดอก Peony นะคะ สิมีหลายสีเลยค่ะพี่น้องจ๋า ของมาดามเป็นสีนี้นะคะ ของมาดามเป็นสีนี้ นี่แหละค่ะพี่น้องป้องปาย เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะว่ามันบานแล้วนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ ถ้ามาเบิ่งซ้าเดี๋ยวมันสิโรยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเอาแบบว่าเพิ่นกำลังงามๆ บานกำลังงามๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะเนาะ เบิ่งตูมเบิ่งบานเบิ่งไปนำกันล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดอกไม้เบิ่งได้ซุมื้อบ่มีเบื่อเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ผ่อนคลายไปด้วยนะจ๊ะ ผ่อนคลายไปกับเสียงนกเสียงร่มนะคะ เสียงมาดามคือสิบ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผ่อนคลายได้ดอกค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็สร้างความบันเทิงให้พี่ให้น้องได้เด้อค่ะเด้อ คันเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อค่ะเด้อ มาดามเอาลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง บ่ได้ต้องการหวังอิหยังนะคะพี่น้องจ๋า อยากแค่ต้องการให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันนะคะพี่น้องป้องปายจ๋าเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ปลอดเชื้อปลอดภัยปลอดโรคนะคะ พี่น้องป้องปาย ขอให้ได้รับวัคซีนกันเร็วๆ ไวๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้า ขอมอบดอกไม้ในสวนนะคะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ